น่ากินมากพี่น้อง
It's an apple
ยูโรโน
พูดเลยครับฟังอยู่
แอปเปิ้ล
นะ และอะไรส้มโอเลยนะลองนะ
ส้มแอปเปิ้ล
ส้มแอปเปิ้ลและแตงโม กับมังคุดและเงาเป็นกิโล
แอบนินทาพวกหนูเหรอคะ แอบนินทาพวกหนูเหรอคะ
ไม่ได้นินทา
เอาไก่ใช่ไหม เอาไก่ทำไมอีก
โอเค มิวซี่โอเค
เป็นเจ๊แอนมา
มีแนว
เติมข้าวไหมครับ
ไม่เติมค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะกลับ
หนูอยากกิน อะไร แบบว่าสีส้มๆมั้งเหรอ
อ๋อ
รอมานาน
ได้ไหม
เอาไปใกล้ๆครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ไก่
มันน่ากินมากเลย
แน่นอน แน่นอน ตักกินอย่างเดียวเลยจะรังเกียจเราปะ
ก็ขอกุ้งเลย
ฉันรังเกียจพี่ทวีกับเราไปช่อง
แง่
ราดให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
เอาเลย
คะแนน
อร่อย ยังไม่ครับ
เย็นนี้เราต้องออกกำลังกายกันอย่างเร่งด่วน
ว่ายน้ำกันเลยทีเดียว
ใช่เราต้องหาอะไรทำที่แบบว่า
Burn
burn
and hot shower
เมื่อคืนก็รอบนึงใช่ไหม คืนไม่เช้า
เดี๋ยวนะว่ายแน่
น้องว่าน่ะเพลีย ลงน้ำสองรอบเช้าเย็น
ตอนเย็นลงกี่โมงครับ
เมื่อวานลง
2 ทุ่มสองไม่รู้ว่าดึกดึกอะ
ไม่ถึงสองอ่ะ
ไม่ถึง
มืดแล้ว
ค่ำกว่านั้น
ลงก่อนที่พวกนั้นจะไปเรียนคลาส acting กัน พอตอนแรกพวกนั้นยังเห็นอยู่แล้วสักพักมันก็ไปเรียน acting
เหมือนว่าผู้หญิงฟื้นแล้วอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆก็ยังไม่ฟื้น
แต่เล็บเล็บงอกแบบนั่งทาเล็บให้เมียอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งอะ แค่ซื้อที่ดีเลยแล้ว รู้
แล้วมีเรื่องอะไรอีกนะในนั้นอ่ะ มีเรื่องไอเนี้ยที่
พี่ต้องเจอปะ
จีน
จำพี่ต้องเจอที่เล่นผีสามบาทหรืออะไร พี่ต้องเจอเล่นผีสามบาท
จำไม่ได้อ่ะ
ที่พีทเป็นตำรวจ แล้วก็มีวิญญาณมานั่งอยู่ด้วยในรถอะไรเนี่ยที่แบบ ให้ตามคดีอ่ะ
อันนั้นบาทที่เท่าไหร่อะคะ
บาทที่สามมั้ง ที่จำไม่ได้มัน
บาทที่สองจำได้ว่าเป็นน้ำมันพาย
น้ำมันเรื่องน้ำมันพายด้วยดูปะ
โคตรหลอน
หลอนน่ะ
ใคร
น้ำมันพาย
จำไม่ได้ว่าใครเล่นแต่ว่าไปเที่ยวที่ผับใช่ป่ะแล้วก็ไปเอาน้ำมันพายป้ายกัน แต่ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นแบบว่าวิญญาณเนี่ย
อ๋อที่ตามมาอยู่ด้วย
หลอนอ่ะ
เพราะว่าไปเอา ของเขามา มันก็น่ากลัวแต่ เรื่องหนึ่งมันเรื่องอะไรวะ แต่ไอ้นี่ไงสี่แพร่งไง
เขาขอ
สี่แพร่งก็หลอน
เขาขอแพร่งสุดท้าย
พลอยเชอร์มานอ่ะ
คงไม่ไหวแล้ว
เออ
โอ้โห
ไม่แพ้กุ้งเขาแบบ
หลอนมากอ่ะ
แบบมันหลอนตรงแบบการใช้ตาใช้อะไรที่แบบว่า และไอ้เจ้าหญิงอะองค์หญิงอะ
นั่นแหละ
มาก
ที่แบบว่า นิ่งมากอ่ะ
แบบ
แล้วด้วยภาษาเขาที่เขาพูดไม่รู้ภาษาอะไรแต่แบบ มันขลังไงไม่รู้อ่ะนึกออกปะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วปากเขาแบบเวลาพูดมันเหมือนแบบเหมือนเขาแบบ
แล้วอีกเรื่องนึงอะที่เพื่อนอยู่กันสี่คนอะ
อันนั้นอะขำ
เออ
ที่แบบหนูว่าขำ
ที่ตายแล้ว
สรุปตาย
ตายหมดแล้ว
ตายหมดเลยใช่ไหมคือสรุปสี่คนคือตายหมด
จำได้เหรอเอ๊ะแกเป็นไงบ้างวะทำไมแกตัวเปียกจังวะ
แต่เรื่ององค์หญิงอ่ะที่พอที่แบบ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
ที่พลอยเหมือนคอหักอะแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
เขากลัวเรื่องที่สองที่มันเป็น
เอ้ยคือนี่
ยันสั่งตายอ่ะ
ตัวแหงนเลยเจ้
อ๋อยังสั่งตายที่เป็นเด็กเป็นนิสิตป่ะเออไอ้นิสิตก็น่ากลัวที่
เขากลัวยันสั่งตายมากๆ
ที่เปิดหนังสือป่ะเปิดหนังสือแล้วเราก็เจอยันอะ แล้วถ้าเกิดใครเปิดเจออันเนี้ยก็จะต้องตายทุกคนอะไรเงี้ยที่แบบ ใบมีดหรืออะไรไม่รู้ว่า แบบเร็วมากอะ
ก็ตอนแรก
แต่จำอันที่หนึ่งไม่ได้แพ่ง
อันที่หนึ่งกดมือถือไงแล้วก็คุย
อุ้ยอันนี้น่ากลัว
อันนี้หลอน
อันนี้หลอนหลอนจริง
อันไหน
ที่แบบส่ง message มาทุกวัน
ส่ง message อะ
อ๋อ
ที่แบบที่สมมติเจ๊ส่งให้แอนใช่ป่ะเจ๊แบบว่า
แล้วก็
แบบอยากรู้จักจังแล้วเหมือนแอน
ใส่ไว้ในโรง
ไม่แล้วแอนเป็นคนขี้เหงาอะ แอนเป็นคนขี้เหงาแอนก็แบบตอบใครวะอะไรแอนก็เล่นด้วยแล้วแบบตอนนี้อยู่หน้าห้องแล้ว ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วแบบ
เออ
เฮ้ยนึก
แล้วอยู่ก็โผล่
วิ่งแล้วแบบแตกออกแล้วยังมันยังดังอยู่อะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็ตกตึกตายเพราะว่า
แล้วเมื่อเข้าใจว่าที่ตกตึกตายแล้วมีขบวนอีกขบวนหนึ่ง
มันเป็นเพราะว่า
ขบวนศพปะ
ใช่เพราะว่า
ลูกอ่ะ ไอ้ที่
แห่ผู้ชายคนที่โทร
ที่โทร
เพราะเขาตายไปแล้วเพราะว่าอุบัติเหตุอะเกิดขึ้นเพราะผู้หญิงคนนี้ เขาเลยมาล้างแค้นโดยวิธีนี้
โอเค
ไม่ใช่
มันเป็นอย่างอ๋อไม่เอาอะ
ไม่ใช่
หนูน่ากลัว
เขาเป็นคนขี้เหงา เขาเพิ่งเลิกกับแฟนตอนเกิดอุบัติเหตุอะ แล้วแบบ คือว่าตอนตายมันมีภาพตัดมาที่ว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุตอนนั้นนะผู้ชายอะ ก่อนตายอะหันหน้ามาแบบสบตาผู้หญิง
อ๋อเออใช่
อ๋อเหรอ
เกิดอุบัติเหตุพร้อมกันไงครับ
เขาก็ตาย
แล้วเขาขี้เหงาไงแบบอยู่ในโรง
ก็เหมือนว่าเจอกันเป็นเหมือนแบบเจอก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่จะตายอ่ะมันก็เลยแบบ
ที่ผู้หญิงขาเป๋ก็คือเกิดจากอุบัติเหตุตอนนั้นไง
คือเป็นอุบัติเหตุที่เดียวกันแต่
ผู้หญิงไม่ตายผู้ชายตาย
อ๋อ get ละ เหมือนเหงาที่เหงาก็เลยเอาที่คนที่เหงาเหมือนกัน
มีอีกอันนึงอ่ะที่เป็น เหมือนเรียนผ่าตัดแบบยาดองศพอะไรสักอย่าง เออ
เรื่องอะไรวะได้ดูเยอะมาก
อาจารย์ใหญ่อ่ะ
เออเคยดู อาจารย์ใหญ่ก็ดู อาจารย์ใหญ่ตอนที่เกี่ยวเนื้อแล้วลงไปแช่ ได้ดูปะ หลอนแบบ หลอนมาก ดูแล้วนั่งอึ้งอ่ะดูแล้วแบบแต่หนังไทยทำดี
ใช่ ตอนนี้ยังอึ้งอยู่เนี่ย
อ๋อผีสามบาทก็มีอีกเรื่องนึงไงที่แขนนางรำไง
อืม
หนังเรื่องแรกว่าบาทแรก
ผมพูดได้ว่าบาทไหน
หนูจำไม่ได้ตั้งแต่พี่วิลลี่เปิ้ลหอยเอามารีรันมาทำมาโคตรขำเลย
เลยลืมเลยล้างภาพไปเลยไง
ล้างภาพขำเลย ขำ
เลยลืมหมด
ขำอย่างเดียว
ภาพจริงคืออะไร
DI
เออดู
เออดีไอก็น่าดีไอก็น่ากลัว
DI ที่10อ่ะ หนูกลัวตอนที่ลูกบอลกิ้งแล้วกลายเป็นหัวคนอ่ะ จะเป็นลม
หนังฝรั่งหนังผีไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่ถ้าเป็นหนังแนวแบบ
จูออน
แต่หนังฝรั่งอาจจะทำเรื่องที่แบบจิตวิทยาในการหลอนนะดีพวกควอรันทีนอ่ะ
ใช่ที่กำลังพูดคือจะเป็นแนววิทยาศาสตร์นิดหน่อย
ใช่ ใช่
หลอน
จะหลอนมากแบบหนังฝรั่งจะแบบเก่ง
เขาปึ๊กด้านนั้นอ่ะ
แต่คนไทยจะเน้นทางแบบ
ไสยศาสตร์
อะไรเงี้ย
คนไทยจะเน้นไสยศาสตร์คนฝรั่งจะเน้นแบบวิทยาศาสตร์แบบ อะไรที่มันมีเหตุมีผลอะ
มันเกี่ยวกับสังคมเราด้วยแหละหรือว่าของเราแบบยังเชื่อในเรื่องนี้เยอะเลยแบบคนทำมันก็เข้าถึงไงฝรั่งเขาแบบเขาไปได้
แล้วมีอีกเรื่องนึงที่ชอบมากเลยแบบที่ The Cell อะเจนนิเฟอร์โลเปสเล่นอะ
อ๋อไม่ได้ดู
โอ้โหคิดได้ไงอ่ะ
นึกออกปะคือมันเป็นแบบ ความคิดข้างในจริงๆอะที่แบบ คุณเข้าไปในโลกเนี้ยแล้วคือแบบจะออกมายังไง แบบเข้าไปรักษาเด็กอะ
เล่าดิอยากรู้
มันเป็นแบบ มันยังไงนะแม็กมัน
ไม่เข้าไปเพื่อเข้าไปถึงเบื้องลึกจิตใจ
ของเด็ก
ฆาตกร
ใช่ใช่ฆาตกรโรคจิต
เพื่อต้องการหาตัว
คือ
เหยื่อที่ยังไม่ตาย
คืออาการนี้มันเป็นเหมือนกับว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งใช่ป่ะเป็นฆาตกรโรคจิตใช่ป่ะแล้วแบบจับผู้หญิงอะ ไปเหมือนแบบไปขังไว้อะแล้วขังไว้ในห้องกระจก ซึ่งห้องกระจกนั้นอะจะมีน้ำไหลตลอดเวลาน้ำจะพุ่งขึ้นมาตลอดแบบทุกชั่วโมงเงี้ย
คำนวณเวลาตาย
คำนวณเวลาตายว่าเท่าไหร่แล้วจะแบบเปิดกล้องคาเมล่าไว้อะแบบออนเอาไว้ตลอด ผู้หญิงจะอยู่ในนั้นตลอดผู้หญิงคนที่ถูกจับอะอยู่ในนั้นตลอดแล้วก็น้ำก็พุ่งฟึ่มพุ่งฟึ่มจนแบบเต็มกระจกแล้วก็ตายในน้ำแบบกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยนึกออกปะ ฆาตกรมันก็ถ่ายเอาไว้แล้วคราวนี้มันมีเหยื่อรายสุดท้ายคือผู้หญิงหายไปเยอะมาก เหยื่อรายสุดท้ายก็ยังหา
คือใช้วิธีฆ่าการเดียวกัน
กันเดียวกันแล้วก็แบบแล้วก็ให้แบบตำรวจก็สืบไม่ได้ใช่ก็เลยแบบ
เออใช่ ที่เดียวกันเลย
มาแบบเหมือนมาจ้างตรงเนี้ยให้ทำเจนนิเฟอร์โลเปสก็เป็นเหมือนแบบ พวกที่แบบ เขาเรียกอะไรนะเข้าไปทำแบบเหมือนกับ
นักจิตวิทยา
สะกดจิต
เออสะกดจิตได้อะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วเข้าไปแล้วก็ไปพบว่าอ๋อที่จริงแล้วฆาตกรคนเนี้ย แบบ มีแต่เรื่องแบบ เขาเรียกมันเป็นมันเหมือนแบบเกินจริงอะ
อืม ที่ดูเป็นภาพแบบม้าอยู่เงี้ย
อืม
แล้วอยู่ดีแบบมีแผ่นกระจกตกมาปั๊บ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 
ปึ้ง
สับม้า
เออสับม้า
ตัวม้าไม่รู้ตัวเลยอะแล้วก็
แล้วก็แยกออก
แยกเป็นชิ้นๆเนี่ยแล้วแบบหัวใจยังเต้นอยู่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ
แยกชิ้น
เคยดูป่ะนึกออกป่ะ ที่มีฉากหนึ่งที่แบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็สาวไส้ขึ้นอ่ะ
นั่นเด็กเลย
หมุนไส้ขึ้นอ่ะ
ที่มีฉากหนึ่งที่เป็นเหมือนเพื่อนไปช่วยปะเฮ้ยใช่ปะวะที่เพื่อนเอ้ยไม่ใช่ดิ เหมือน หนังเรื่องที่แอนดูมันจะเป็นแบบว่าเด็กผู้ชายคนนึงอ่ะชอบทำแบบเป็นเหมือนเวลาเราทำบ้านจำลองอ่ะ ก็จะชอบแต่งบ้านมีเตียงมีตุ๊กตาแต่เด็กคนเนี้ยมันแต่งแบบ มองเข้าไปข้างในแล้วเป็นหนูแผ่ออกมีแต่ไส้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่อ่ะ คนละอันอันนี้